ดีน้องบุญทวี โอ้เห็นยังนี่ครับ
ลงไปมัดเขา
สิลงไปมัดเข้า ใส่เข้าเกี่ยวเข้าแล้ว
เกี่ยวแล้ว
โอ้ เพิ่นเริ่มเกี่ยวเข้าแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิทันอยู่บ่นี่น้อง ฮะ
ทันอยู่
สิเกี่ยวทันอยู่บ่ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
เกี่ยวตอนแรง
เกี่ยวบ่มัดมัดก่อนเนาะ
โดย
เออแม่นเบิดบ่ฮอดค่าใดค่าใดน่ะสร้างเพิ่นนอนอยู่นี่บ่แต่เก่า
โดยนอนในเต็นท์
เออนอนในเต็นท์นี้
โดย
เออ เพิ่นมาจากคนห่ำ
สอง
สองคนบ่
โดย
เออไวอยู่ได้ซะเนาะเฮ็ดจักมื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดนี่
ห้ามื้อเลยบ่
ห้ามื้อ
โดย
เออเออเออ อ่า ขึ้นโค้งแล้วก็สังกะสีแล้วจะหามีงบแล้วบ่นี่
โดย
เออ
บ่คือว่าแบบมัดพอฮุบเขาล้านได้ก็พอบ่
พอฮุกเข้าร้านนี่นะเอาหอบเดียวก็ได้ หอบเดียวก็ได้ข่อยว่า
อืม อืมมาแง่ทำไรเดี๋ยวนี้มาเขา หิวแล่นตามโคกกับบ่รุด
เอามารอบนี้ มีหลังคุมหลังคาและบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมี โครงหลังคาแล้วบ้าน น้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโทพี่น้องเอ้ยดีมุกดีใจนำ ทางน้องสองคนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะมารอบนี้ถือว่าเพิ่นขึ้นโครงแล้วทางสร้างได้มาเฮ็ดแล้วเนาะ โอ้คักหลายคักหลาย อ่าบรรยากาศลมหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไรเนาะโหลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา สบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับซ่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ ตอน ถึงเที่ยงเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทาง มาบ้านน้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาเล่นน้ำน้องๆเพิ่นเนาะก็บ่ได้มีหยังดอกมื้อนี้ก็ได้ พากันขึ้นมา อ่ายินดีน้ำเพิ่นเนาะเรื่อง อ่าเฮือนเรื่องซ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางน้องๆเพิ่นเนาะ มาก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าหลังคุ้มหลังคาเพิ่นก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะ อ่าอากาศลมพี่น้องเอ้ยลมหนาวเนาะช่วงนี้ก็ได้ อ่ารักษาสุขภาพกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเบิ่งไปเล่นน้ำน้องเพิ่นก่อนเป็นจังใดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้แมวนี่ใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ โอ้ผู้น่ะเกี้ยงก้อยอะไรพี่น้องเอ้ยกระซอกกระแซกอยู่ เอาจ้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 าฮะหยอกใช่บ่ ว่าญาติได้ดิเนาะแต่มันโดดสวบแข้งกันนะบ่เป็นหยังบ่น้อง อ่า สบายดีน้องบุตรวี โอ้เห็นยังนี่ครับ
ลงไปมัดเขา
สิลงไปมัดเข้า ใส่เข้าเกี่ยวเข้าแล้ว
เกี่ยวแล้ว
โอ้ เพิ่นเริ่มเกี่ยวเข้าแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิทันอยู่บ่นี่น้อง ฮะ
ทันอยู่
สิเกี่ยวทันอยู่บ่ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
เกี่ยวตอนแรง
เกี่ยวบ่มัดมัดก่อนเนาะ
เลย
เออแม่นเบิดบ่ฮอดค่าใดค่าใดอะน่ะ
แล้วซ้ำให้หนึ่ง
ยังเอาหน้าสามให้บ่
แล้วซ้ำให้เลย
เดือเดือสามให้เบิ่งบ่าวขออนุญาตนี่ไมค์กัน ใส่ใส่ <laughs> อ่าอันนี้ไปเนี่ย
อ้าวขึ้นตัวหน่อยว่ามื้อนี้
ตัว <laughs> มันน้อยตัวน้อยตัวใหม่ อ่า เออ เพิ่นสิไปมัดเข้าพี่น้องเอ้ยบ่ลียังบ่ทันมาบ่มื้อนี้หำ
ยัง
ป้ามะขามคือเป็น โอ้โธ่
ตะกี้บักลาเนี่ยเขากินสิมืดเลย
พี่ส้ม ฮะ
ตะกี้บักลาเขากินอยู่สิมืด
ในหลายบ่ในใหญ่บ่
เลย
สิ้นมันบ่หลาย
ลายอยู่
อืม
เอาเลยขาบตอก
โอ้มาอีกวันนี้เพิ่นขึ้นโค้งเลยเนาะ
เลย
เออ ขึ้นโค้งแล้วไวดิพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อืม ยังบ่มีไผมามื้อนี้เนาะ
ยัง
เออเออ รอบแรงๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำนะบ่หำมื้อนี้
ยัง
ยังอยู่
เลย
มีหยังเกิดกินมื้อนี้
เขากินขนมเขาอิ่มนะ
ฮะ
กินขนมเขาอิ่มแล้ว
กินขนม
เลย
ขนมอิ่มแหละ
เลย
ใช้สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่หำมื้อนี้
เพิ่นเพิ่นมาเยี่ยมเมียเพิ่นแต่เมื่อวาน
อ๋อเพิ่นเพิ่นกลับบ้านเพิ่นบ่
โดยและเพิ่นก็ไปถิ่ม
โอ้พี่น้องเพิ่น
อันนั้นเลย
อ่าใส่ไม้โซล่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังอัดโซล่า เพิ่นบ่ได้เอาขึ้นสูงปานใดหลังคามันน่ะเนาะ เอาขึ้นประมาณ อ่าไม้แผ่นผาโซล่า สองสามแผ่น โอ้ โอ้เพิ่นพากันเกี่ยวข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ข้าวข้าวหว่านเนาะถือว่าข้าวหว่านก็งามดีเนาะหำเนาะ
โดย
เออ ยังจะเอาตอกมาจุ่มนี่บ่
โดย
ตอกมาจุ่มน้ำบ่ <laughs> ตอกมาจุ่มน้ำเลยพี่น้องเอ้ย อืม น้ำมันยังออกแห้งคือเก่าเนาะ สร้างเพิ่นสร้างเพิ่นนอนอยู่นี่บ่แต่เก่า
โดยน่าเต้น
เออนอนในเต็นท์นี้
โดย
เออ เพิ่นมาจากคนหำ
สอง
สองคนบ่
โดย
เออไวอยู่ได้ซะเนาะ เฮ็ดจักมื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดนี่
หามื้อเลยบ่
ห้ามื้อ
โดย
เออเออเออ อ่า ขึ้นโค้งแล้วก็สังกะสีแล้วจะหามีงบแล้วบ่นี่
โดย
เออ สังกะสีก็ประมาณ สิบกว่าแผ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าความยาวมันก็ยังบ่ฮู้เราต้องวัดตัวจริงเอาตัวนี้เนาะ จังสิได้ฮู้ อันนี้อ่ะ เกี่ยวเองเลยบ่นี่ว่าได้นี่
เกี่ยวกับลุงกับคาวลี
เกี่ยว เกี่ยวกับบอดี้
โดยแล้วก็ลุง
ลุง
โดย
เออเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยพร้อมบ่
โดย เพิ่นมาขอ
<laughs> มา
กินข้าว
ได้มาได้มาเฮ็ดอะไรกะได้มาเฮ็ดเฮือนอะไรกะ เกี่ยวข้าวให้พร้อม
โดย
เกี่ยวข้าวซอยพร้อม
โดย
อืม
แล้วมาขอเกี่ยวซอยแล้วขอกินข้าวใหม่
เออลุงน่ะบ่
โดย
เออ คือบ่ดีแล้วก็มาเวียกอยู่นี่แต่ละมื้อก็เลยเห็นเห็นทางน้องๆเพิ่นเกี่ยวข้าวก็โอ๊ยบ่ได้เลยเนาะ
โดย
อันนี้อันนี้บ่เลี้ยงหยังหำนี่
เปล่าน้อยเดียวนะ
เลี้ยงปลาบ่
โดย
เออ ข้าวเพิ่นกอใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หักให้ครึ่งนี่นะ
เออ ว่าตาเคยมาข้าวอยู่บ่ เบิ่งสิมาช่วยน้องเพิ่นนี่ เฮ็ดพ่อแน่อยู่บ่หำ
ไงก็ได้
หือ
ไงก็ได้
บ่ใหญ่ปานใดบ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
มัดได้แล้วเป็นไง
ฮะ
กี้มัดไงบ่ได้ตอกสั่นดิ
ตอกชั้นบ่เฮ็ดตามตอกบ่
ซื้อใหม่ได้นี่
ตอกเสื้อบ่นี่น่ะ
โดย
เอองามอยู่เด้เนาะ
ยืมยืมเงินลุงสามพัน ไปเสีย
เออ
ค่าแยงอีก
ซื้อแห้งพร้อมบ่
ค่าแยงก็แปดสิบค่าไปหยิบ
เออ โอ้ บ่น้องเพิ่นนี่ก็ เนาะเฮ็ดเพิ่นก็นั่นอยู่ได้บ่ได้ก็เนาะ เก่งเติบได้เฮ็ด นำให้ดำนา
เอ้าสวัสดีเด้อ
โดย
สวัสดีเด้อ
เก่งเก่งเก่งน้องบุญทวีนี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อน้องอย่าพาเอ้ย
สองรอบบ่
จะนอนก็แงกแงกแงกคือกล่องหมอยาวคือมือนะ
เนาะ ชี้เพิ่นไล่ตาแล้ว
ปลาตัว มันยัง
มัดแต่ทั้งพื้นมันปีนขึ้น แล้วก็มันมั่งแล้วก็ผลมัน
เออ เนาะ เอาอะไรก็ได้บ่ สอ
เอาแบบเสียงดังเอ็ดบุยหรือว่าแบบมัดพอฮุบเขาล้านได้กับพ่อบ่
พอฮุบเขาล้านนี่นะเอาหอบเดียวก็ได้ หอบเดียวก็ได้ค่อยว่า
อืม อืมมาแอดทำไรเดี๋ยวนี้มาเขา หิวแล่นตามโคกกับบรุษ
ตีลังกาสามเทื่อกับบุรุษติ
เอ้ย
<laughs>
ตามมาตามมา
ใจก็ลุดมือเลยกล่องเขาเบิ่งอยู่ถือมือสั่นเด็กๆเด็กๆเด็กๆอยู่
ไฟก็มัดเป็นคือกันในบ่ตาเอ้ย
โอ้ระดับเปอร์เซ็นต์
ป้า ขนาดเอาเวียนซื่อยังหล่นมากลายหนึ่งผู้
ฮะ
เอาเวียนซื่อ
มี มีแนวเหยียบปะจ๊ะ
อืมบ่มี
โอ้ยพระเจ้าอยู่
พอ
มีแนวเหยียบในสิรถ
อืมพ้น
บ่เข้าหน้าบ้านเพิ่นคืองามแท้เนาะบ่ตา
เอาท่านก็ชัวว่า
เพาะ
ฮะ
ปอก
บ้านมาซี่มันก็พอบ้านแล้วอ่ะ
ทำแบบนี้นี่ป้าโตเนาะ
ลงทุนไม่ได้หลาย
ที่แรกผู้ใดก็ได้ได้เฮ็ดข้าวหน้าบ้านนี่ก็ได้เนาะ ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ เป็นมือกล้องอีกเลยเนาะ เออ
จังนั้นก็ลุดมือเขาเบิ่งกล่องบ่ตาอันนี้
น้องสายฟ้า
ว่าบ่เคยมัดเขาเพิ่นว่า บ่เคยมัดเขาก็เลยว่าเอาท่านน่ะจับก้อนว่า
เป็นยังไงนี่เป็นยังไงนี่ไม่ใช่เสือใหญ่แท้นี่ เออแล้วมันเฮียได้เฮ้ย
เสื้อตัวน้อยไปให้เขาใส่เสื้อตัวบ่ตาเอามาเลยตัวน้อยไปให้เขาใส่เลยเขาจะมันขาดเขาบ่นุ่งนะปะเวียนหั่นเลย
เออ เออเออ
ไอ้ยามันขาดเด้
เอาไว้เจ้าเด้อไม่มีแต่หนึ่ง
เขานุ่งจนเอาสิแกะออกได้มันสิติดเขาเลย
บ่เกี่ยวกับเกี่ยวมันก็เกี่ยวง่ายอยู่สิมันบ่มีหญ้าเนาะ
เฮ้
สายผ้านะไว้พรเข่านะนี่นี่
แม่นเลย
เนาะ
ก็แม่นดิคือมือนั่นน่ะเออให้นะผู้บ่ตาแห้งแห้งอันตรายเลยให้นะ
เพราะว่า มันมันล้มนี่มันยากเนาะมันล้มนี่เนาะ
ฝนตกมาก็เปียกหมดแล้วแต่ผ้าเต็มกันเลย
เด้ตอนนี้กะพูด
เออ
ห้อยเพิ่นและเกี่ยวนี่เด้ ก็เพียงจุขี้ดินนี่
บ่พลาดบ่พลาดเมื่อเมื่อบ่ได้นี่
มัดเข่าซอยน้อง
<laughs>
อ่า บุญทวีพี่น้องเอ้ย เนาะ
โอ้ย
อืม
โห
เฮ็ดคือมัดก้านี่นะ คือมัดก้าแล้วก็เฮ็ดตบๆได้ ตบๆสิได้ แล้วก็สอดแล้วก็สอดตอกพ่อมันนะ <laughs> แล้วแล้วที่เดี๋ยวใคร ใครว่า อยู่แล้วเพิ่นนี่มัดเข่าแล้วก็เฮ็ดสอดคือก้านี่นะ
เจ้านะ
เออ มันคือหล่นแฮงแท้เนาะ
เลย
คอยว่าต้องมีแนวเหยียบเนาะ
ปอ
บุมี
ฮะ
บุมี
เขาเข้ายังเลยคือพลอยแท้
มันคือพลอยแท้
เขาสิบเอ็ด
หาเข้ามันน่าอ้ายกับชีวิตเพื่อนน่ะ
พันสิบเอ็ดติ
อันนี้มันลายมือเลยนะ
เออตั้งแต่มืออ้ายมาบ่
เออ
แม่น
บ่
ปลาตัว
บ่ต้าบ่ต้ามาตั้งแต่มือพ่อบาบอสเพิ่นเสีย
มัน มันมันกรอบหลายมันก็มันก็หล่นแฮงเนาะ
เนาะ จากมือแล้วเจ้าว่ะ
อืม
มันบ่มีพยางค์เด้
มือพยา
เลย
ระวังเด้ออามเด้อเอาเอาเนี่ยห่อไว้เด้อ
หากับซื้อตอกมื้อเช้านี่หัวตอกบ่มี
บ่บ่มีผู้ใหญ่เฮ็ดเนาะบ่มีผู้ใหญ่พาเฮ็ด เดี๋ยวถ้าฝนตกลงมาบ่แรงก็เรียบร้อยแล้วได้
มื้อเช้านี่เฮามื้อเช้านี่เฮากับผู้ที่พาไปเกี่ยว
ฮะ
ว่า
ข้าวซอยลุงเด้ไปซอยลุง
บัดคนได้อะคนได้อะนี่นะ
เทื่องนี่มาแล้ว
โอ้ยตามพรแล้วเว้ย คนก็คนใช้เตียงนี้
บ่ปูใหม่อีก
มันต้องมีแค่ยางปูอีกอันนึงเนาะว่าแทน
เด้
เออ
ยัง
มีแค่ยางปูบนนู่นนั่น อันนึง
บ่เวลาฝนตกฝนหยังมาน่ะย่านเนาะ
ได้แยงก็มีเลย
อืม
บ่จะมาเฮ็ดบ่นี่มันก็ มันเป็นข้าวดำข้าวบ่งามมันแหละ
ตัวหำเนาะ
งาม
หาว่าอันใดนี่นะ
เนาะงามอยู่
หาว่าไปที่กับพ่อว่านั่นเนาะว่าตาเนาะ
อืม นาข่อยมีแต่หญ้าเอาอยู่
ปอตัว คนเข่าเพิ่นมันโดน มันมายุ่งมาย่างให้กันเนาะ โหดังแอดเลยเนาะ
อ่า
เกี่ยวไปไม่หลงจับขา
ฮะ
เซียน
โอ้ มันมันไปเรื่อยกับมือมือก็เริ่มปอกแล้วว่ะนี่ มือก็เริ่มปอกแล้วว่ะนี่
นะ ยามนี่ลูกบ่มาไข่เนาะยามเด้อเที่ยวขึ้นเดินปูนลูก นี่ป้อนข้าวสายผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์โลดเลยค่ะ
เออ
ลอยเลย
อ๋อตัว
นี่ต่อต่ำๆมานี่ปะตาอันนี้ ต่อต่ำๆนั่นนี่
ได้ข่าวลายได้น้อง
นี่
ได้ยังชอบทำได้แต่ปีนะ
พี่ก้ายนี่ได้เศร้าสอบ
ได้เช้าชอบ
เลยแต่เขาว่างามสำนีได้
ปีนี้มันปีนี้มันสิกลัวเช้าว่าว่ะ
เลย
มันสิกลัวเช้านะ อ่า
แนว
ปีนี้มันสิงามกว่า
โอ้จ้า
บ่
ขาดเลย
บ่แมน เด้เรือสามไห้เจนี่หนึ่งสองแล้วก็สาม
บ่ได้แม่นเบิดบ่นี่น่ะ
บ่เลย
โอ้
บ่ บ่ นี่ให้นี่หนึ่งสอง เด้ไปสาขาโตเกียวนึงก็ไปให้แล้วก็โง่กลับมา เลย
แค่อย่างนี้ผืนเดียวนี่ว่าผืนนี้
สองได้หันนะ
สองก็
เลย
ตำสอง
นึกว่าแม่นเบิดนี่นะ
ผืนนึงเจ้าเจ้าปูอยู่พื้น
เลย
แต่เจ้าของเขาแค่ยาง
เนี่ยแยงก็มีได้
เอออันปูแค่ยางครับแต่เอาแย่งปู
เลย
เอาแย่งปูแต่ดังนั้นเอาอันแค่แค่ยางนะปุ๊บมันยางปูตก
เลยเลย
โอ้เนาะ
เจ้าเตียงมันบ่เบิด
เลย
บ่เบิด
บ่เบิดหรอก มันสิ
ขนาดนั้นยังเต็มเลย
มันสิลายไปเลย
บ่เจ้าเจ้าบ้านบนไหนกองเครื่องเจ้า
พี่เอามากองอยู่พี่
มันสิลายไปเลยเขา
สิใหญ่มาอีกดิ
อ่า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 
ยังจะได้ใหญ่อีกอยู่
ทำมาเจ้าสิปั้นใจนี่แหละ
เลย
อยู่น้ำมันก็เป็นตะลุกเนาะ
เลย ยัดปั่นลงไปแล้วมันสิตกใส่เขาเหิน
เออ
สีแดงมันจะปะอยู่แจ้พี่
เพราะว่าอยากอยากอยากแนะนำแบบว่ากองแค่ห้าพี่นะแต่ฝนตกมามันจะกอง
เอาฝนตกนี่ ว่านนี่ฝนบ่ได้ตกว่าว่านนี่
ตกก็บ่แห้งหมดเลย
เออ
โอ้แต่คือแบบพายุมามันแห้งอีกก็ห้อย
อ่าจ้ะ
พังเขาได้ไหมนะ
ไปสบายนี่เนาะเอา
หอบแล้วบ่
โอ้
โอ้สิ
ฮะ ฮุบแล้วบัดนี่ <laughs> ไปพาน้องไปกินน้ำกินน้ำก่อนไป แล้วจะเฮ็ดต่ออีก
พ้นพ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้สิหาบ่นั่นนะ เจ้าเจ้าสิอันปั้นบ่นี้แม่นบ่
คนคนดิ คนจังไหนให้มันแห้งก่อนแล้วเนาะกำลังมัดฟีดไว้กินนี้ <laughs> เห็นว่าก็ได้ นี่เอามันแล้วตรงนี้ก่อนนี่ กว้างเติบอยู่พี่น้อง ฮะ
เลย เลย
ยังสิหาหมองกองไหมบ่
เลย
หาหมองกอง เพราะกองไว้แถวนี้ก็ได้
อย่าอย่ามันตกลงไปข้างหน้าเพิ่นเด้
ฮะ
อย่ามันตกลงข้างหน้าเพิ่น
เออ เอาเจ้าเจ้าสิปั่นไปทางไหนก่อน
ปั้นเอาลงทางผม
เอาปั่นออกมาพี่ที่บ่
พี่เอาลงให้นี่
อ่า มันต้องหาพายางมาปูก่อนเนาะ
เลย
เออมีแล้วว่าพายางครับ
เด้
จะพื้นพยาง
สอง เราแยกนะจ๊ะ
ถ้าทำมันนี่ก็มันก็สิใช้เวลาหลายเติบพอมัดแล้วนี่พี่น้องเนาะ
เบิ่งง่ายกูไปไปกูไว้ให้ไป แต่ว่าผมตกเจ้า
เออตัว
เอาไว้โทรศัพท์ไป
เฮานี่ปะ
เพราะเรามีพยางใหม่เลยนี่เนาะ
มารีซื้อมาให้ อ้าว
ลองลืมเด้อ
บ่ลืม อะไรมีบล็อกก่อนนะวะ
ก็ มันลมสิยากได้มันลมสินะ
โอ้โอ้โอ้
อันคือว่าวมันก็ขึ้นได้ได้นี่ตา เฮ็ดว่าวได้
เจ้าว่าข่อยว่าคนก็ขึ้นจังเนาะ
<laughs> เฮ็ดว่าวใหญ่ได้
เครื่องผ้าดึงคนไปนำ เอาเสื้อเอาผูกควายพอมาได้ผูกมันเนี่ย โอ้
แล้วบอลนี่มันมันจะได้น้อย ให้ให้ว่าเริ่มนี่หลาย
เอาไปปูขึ้นบ่น่ะ
บาย
อ๋อตัวเข่าเรานี่ลายงามพี่น้องเอ้ยเนาะเข่าคน เข่าว่านมันสิกับพ่อว่านดูพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่านป้าไว้แล้วก็เอาหมากเลย บ่ได้แบบว่าอหย่างมันนั่นนั่นไม้นะ หญ้าก็บ่หลายปานใด บ่ได้ก็คือวันนี้เก็บกู้ก่อนนะบ่ได้ก็เนาะ อ่า
อืมอืมอืม
จับก่อนเออเอาฟอนเข่าก่อน
อันตัวเกี่ยวนี่แม่นของเจ้าวัดบ่นี่
โดย โดย
โอ้ บ่ได้ก็ยังอีกตัวนี้เนาะตัวนี้ก็แม่นบ่
โดย
ยังสามให้นี่แม่นบ่นี่
โดย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นบ่นี่
บ่
เออนึกว่าแม่นบ่เด้นี่ อ๋อโอ้แสดงว่าแม่นแต่เขตนี้ซื้อ เขตนี้กับเขตนี้นี่
แบ่งเก่งเนาะ
แล้วก็หันไปหันแล้วก็ยังอีกสามให้นี่
ทางควางบ่ตัวนี้
โอ้ยังอีกสามให้ แล้วอีกสามให้ก็แม่นเบิดเลย
จับแย่ไว้ จับแย่ถูกว่ามัดของเรื่องไว้
โอ้ ผู้น้อยๆก็เฮ็ดเวียกเป็นนี่เนาะเก่งอีหลีเนาะ <laughs> โอ้ยน้องสายฟ้านี่เนาะ อ่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย น้องสายฟ้าแลบ
จับเลยสนมัน
โอ้แม่นี่ก็ไปนำเฮาตลอดเนาะ ให้สิเฮ็ดไปได้นี่บ่ตา
เอามัดดึงไว้แล้วก็ไปแล้ว เดี๋ยวเก็บเข่ามาใช้กากนี่ได้ เดี๋ยว ยามฝนตกก็ฮุกขึ้นไปเอาแค่ยางที่มันมาขวมไว้นี้
อ๋อ
คันนาเด้
อืมอืมอืม
ใช้ใช้ต่อเขาดิ
ต่อเฮาอยู่พุ่น
ต่อมัดไว้ต่อเรื่อง
แม่บ่ต้องมัดไปยังไง ฮุบเข้ามาโลด <laughs>
ข้างนี่พอมัดก็ได้ค่ะ เออเพราะว่าแล้วเอาค้อนเข่าเต็งมันก็นี่ดอก
มันจะอยู่บ่ต่อเถอะเพื่อง
โอ้ มันเพิ่งมันกับวับวับไปชื่อแหละ
มันต้องเอาพรคำว่าเต็งไว้บัดนี้
เออ
มันยังบ่ทันได้แห้ง
โยโย่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพรเข้านะครับ พรเข้าตัวห้ามัดนะ พรเข้าตัวห้ามัดกินนี่ก็ได้มันเอามาเอามาตากไว้นี่เลยโลด
เอามาแทนไหม
เอาไปกลาง
หืม ไปป่า ไปป่าอะไรวะเนี่ย
ไหวแล้วดิ
<laughs> เออบ่ไหวแล้ว
ย่อยเพเนาะ
<laughs>
น้ำบ่ทันแล้วเนาะ
ฮะ ไปไหน
กิโลเตะ โอ้โตนคุม
ต้นคุม เออเกือบได้กินเนาะ
บ่บ่ เออมื้อนี้เพิ่นมื้อนี้สร้างมันบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อ สร้างบ่เฮ็ดบ่เนาะมื้อนี้
สร้างเมื่อวานเมื่อวานมาสั่น
ว่า
ถึงเมื่อแต่วานนี่บ่
บ่มัด นี่ พอถ้ามัดลมสิอุ้มมันไปเด้
อืม
มันเข่งอันนี้ปล่อยมันพัว พัวที่รถแล้วทำนี้เอาก้อนเข่านี่เอา
อืม
โจมบ่แม่นเนาะ โจมบ่ลูก
เขาต้องมัด ปิ้นไว้ให้มันแล้วแล้วก็เขาขนมาใช้เลยบัดนี้นะ
อ่า แม่นนั่นได้นั่นน่ะ
อืม
แต่ยามันอันนี้บ่ได้มันยังมันมันแล้วมันมันไว้บ่แล้วดอกไอ้ตัวยุ่งนี่นั่นกับเจ้าบ่ไว้พรเข้าพุ่น ต้องเอาพรเข้าเต็งพุ่น
น้องสายฟ้า ดีใจอยู่บ่เฮือนสิแล้วอะไรได้นี่
เออ
ดีใจอยู่เนาะ วันนี้บ่ได้มาวันนี้เนาะ
จะน้อย
เพิ่นมาเพิ่นมาจากโมงแต่เก่า
มาสี่ห้าโมง
อืม มาสิหาโมงบ่
โดยจะเรามาสี่โมง
อื ม
หลายเติบได้นี่
เออโดยโดย ไปไปไปเอาน้ำเย็นๆมากินก่อนปะ ไปอยู่รถเบาปะ
ไปไปเอาอันของต้อนน้ำเพิ่นก่อน
ไป
เพื่อเพื่อเป็น
ได้จากคนต่อพี่น้องเอ๋ยเนาะ ได้จากคนเข่าคนน้ำต่อ อืม
คือว่าเตียงว่าเมื่อวันนี้ว่า เมื่อนี้ว่าเตียงที่เขา
ฮะ
เมื่อนี้ว่าเตียงที่มาหา
อ๋อมื้อนี้บ่เตสิมาหาบ่
เลย
เออ ฮะช่วงค่ำเพิ่นแล้วเพิ่นมา เป็นไรเพิ่นมาช่วงค่ำๆเอ้าคุณยังเอานี่
พุดบน
ฮะ
พุดบนเฮ็ดทำนะ
สิเฮ็ดห้องน้ำบ่นี่น่ะ เออ ปอดินแข็งอะซ้ำเนาะ ดินเฮดินหลากซ้ำ ให้คุณอันนี้น่ะ
อี
เออ
อีจบบนนิ้วหนักกระทันแล้ว
โอ้ อ่าไปไปไปใส่ไป เปล่าเนี่ยเย็นมากินก่อน พี่น้องเอ้ย อืม สร้างเพิ่นบ่ได้ มามื้อนี้เนาะ ก็ไม่ตอบเพิ่นก็มีครบบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่เฮ็ดเนาะโอเคโอเคเนี่ย เพิ่นก็อยู่กันสองคนพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะก็ส่ำนี้แหละ อ่า
บุกมัน
ผักบุ้งบ่ให้ปลูกอันนี้นะ
บุกมัน
ฮะ
มัน
บ่นิ้วปลูก เอาว่าเจ้าปลูกบ่ซะ เอ้านึกว่านึกว่าเจ้าปลูกนะ อืม บ่ได้เปิดบ่หมอนฮ้อนนี่ครับ เออมันมันตายได้บ่จักจักโอ้โหโอ้โห
ปิดมัน
โอ้ย
ปิดไว้ก่อน
ไปล่มเลย ไฟฟ้ามาใช่นี่
ไฟฟ้าโทรมาแต่ว่า
เออเอามาแต่วัดบ่ เออ อืมอืม ไฟฟ้าต่อมาแต่วัดพี่น้องเอ้ย <gasps> พากันมาเล่นน้ำน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ น้องใส่ฟ้าแลบ น้องใส่ฟ้าแลบ อืม นี่ของวาต้าเนี่ย สร้างมันมาบ่มื้อนี้
โอ้
บ่มา
มืด
เอ
ตอนแรกเพิ่นมา
อ ตอนแรกบ่เพิ่น
แล้วเพิ่นมานำบอลี่
อืมอืมอืม
เออลี่เราหมักมาตอนแรก
เคยกินอยู่บ่น้ำนี่
บอก
น้ำยังนี่ เอออ่ะอ่ะ
เข้าใจเด้อ
เออเออมามีขนมมาให้อีกนี่
ใจเด้อ
อืม อันนี้ของวาต้าเพิ่นอันนี้เนาะแต่เพิ่นจะได้ของต้อนด้วย <laughs> ถามเพิ่นไปเด้อ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นบ่มามื้อนี้ก็ได้
เพิ่นเมื่อตะวัน
เออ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 
นอนเดียว นอนไม่ได้นอนไม่ได้จะไป
อ่าอ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แซนก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่เนาะผิดพลาดใดๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยติดตามในคลิปต่อไปอีกเนาะ เอา อ่าฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อครับมาเป็นกำลังใจให้ทางบ่แซนก็ อ่า บ่พาวกดข้ามโฆษณาพี่น้องให้เบิ่งชมโฆษณาให้แน่เนาะติดตามเบิ่งชมให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทางบ่แซนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนสบายดี ว่า
สวัสดี
โดย
ห้าบังคับเป็ด
<laughs> โดย